นี่ก็ คิดถึงครับผัดไทยที่ตรอกข้าวสาร คืออาทิตย์ที่แล้วเคยมากินครั้งหนึ่ง ติดใจทุกคนเขาบอกว่าแบบ มันอร่อยจริงนะ นี่ฮะโอ้โห ใครได้มา ข้าวสารก็ควรจัดนะทุกคนแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะฮะ อันนี้ กำลังตั้งร้านบางร้านกำลังตั้งร้านนะบางร้านก็ตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลานี้นะฮะปกติ ข้าวสารนะฮะประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มคนก็จะเริ่มมากันละ ดูน่าทานมากเลยครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นขนมเบื้อง คือจริงๆน่าทานเยอะมากเลยนะ น่าทานเยอะมากๆเลย ก็จะมีชาวต่างชาติ เยอะนะฮะ อันเนี้ยที่เห็นน่ะยังเบาๆนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วง low season คิดว่าน่าประมาณอีกทีก็ประมาณหลังกลางเดือนหน้านักท่องเที่ยวน่าจะเริ่มกลับมาเยอะมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์นะ อะไรเงี้ย นี่ก็มากันนะครับ มากับพี่ครับไอพี่กรณ์ ฮะ รอบที่แล้วมากิน อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ sorry อ่ะ
โหแล้วเนี่ยมี option เพิ่มมีเบอร์เกอร์มาด้วย
เบอร์เกอร์เหรอ
เออแต่เราร้านนี้จะกินเลยหรือจะเดินก่อน
กินเลยกินเลยหิว
จะกินเลยมานั่ง
นะฮะ ก็ นี่ทุกคนเป็นผัดไทย ขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่เดี๋ยวสั่งกับข้าว